เรื่องแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ Digital Currency Group ที่กำลังจะปิดแผนก Wealth Management Business กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ใหญ่แล้วก็ทำให้หลายๆคนกังวลสำหรับสถานการณ์ โลกคริปโตอยู่ในขณะนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะฮะ เพราะว่าต้องยอมรับว่า ดี ซี จี Group หรือว่า Digital Currency Group เนี่ยใหญ่มากๆนะ เป็นเจ้าของทาง Grayscale ด้วยนะฮะ เป็นเจ้าของ CoinDesk สื่อสำนักนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ถือว่าโหดในโลกคริปโตมากๆนะ รายใหญ่แทบจะที่สุดแล้วนั่นแหละนะฮะ ในขณะนี้เนาะ ก็ปิดในเรื่องของตัวแผนกนี้นะครับ ซึ่งหลายคนกังวลว่าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น จะเป็นปัญหากับโลกคริปโตหรือไม่นะครับ ซึ่งผมก็คงตอบไม่ได้นะ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ที่แน่ๆ ทางแผนกนี้มีเม็ดเงินที่อยู่กับทางแผนกเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า billion หรือว่า สามพันห้าร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเนาะ ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆแสนล้านบาทในณขณะนี้นะครับผม ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็ผลพวงมาจาก สภาวะเศรษฐกิจ สภาวะตลาดคริปโต bear market อ่วมๆลงมาอย่างเดียวเป็นปีๆในณขณะนี้นะครับ จนทำให้รายใหญ่ที่นี่ก็จะต้องปิดตัวลงนั่นแหละนะครับ ซึ่งก็จะปิดในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าอนาคตสำหรับ Digital Currency Group จะเป็นยังไง หลังจากที่มีการปิดแผนกนี้กันไปนะครับ แล้วก็มีเม็ดเงินกว่า สามจุดห้า พันล้าน หลายคนก็กังวลว่าเฮ้ย ไอ้เงิน สามจุดห้า พันล้านเนี้ยที่เป็นเงินดูแลลูกค้าอะไรอยู่เนี่ย มันจะโดน liquidate หรือว่ามันจะมีการเทขาย เอาไปคืนลูกค้าที่เป็นเงินสดหรือไม่นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าไอ้จำนวนนี้มันอาจที่จะเป็น asset คริปโตอื่นๆเนาะ อันนี้เราไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรกันบ้างในณขณะนี้นะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะว่าจะมีการเทอะไรหรือไม่นะครับ ก็ อย่าให้เทเลยนะ อันนี้ส่วนตัวผมนะ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ เพื่อนๆมองยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ทาง Digital Currency Group หรือว่า ดี ซี จี เนี่ยเป็นหนี้อยู่ราวๆเนี่ย สองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะ หรือว่า หกเจ็ด หมื่นล้านบาทนั่นแหละนะครับ ซึ่งการเทขายในครั้งนี้ก็น่าที่จะมา cover หนี้ได้นั่นเองนะครับนะ รวมถึงทาง Genesis นะครับก็ สามารถที่จะ มีสภาพคล่องเพิ่มมากขึ้นแล้วกันเนาะสำหรับถ้าทาง ดี ซี จี เอาเงินเข้ามาปิดรูสำหรับ หนึ่งจุดหกเจ็ดห้า billion ที่มีอยู่ในณขณะนี้นะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่า Genesis ถือว่ามีข้อพิพาทกับทาง Gemini อยู่ถูกต้องไหมที่จะต้องคืนเงินให้กับ Gemini กว่า เก้าร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ เพราะว่าทาง Gemini ของทางสองพี่น้อง Winklevoss เนี่ยเขาก็ ยื่นคำขาดเนาะแล้วก็เหมือนแบบพยายามให้พยายามดันให้เกิด action ให้ได้นะครับ เพราะว่าวันที่ แปด นี้แล้วเนาะที่ทาง Genesis เนี่ยจะต้องทำอะไรบางอย่างนั่นแหละนะครับนะเขาก็กดดันมาเพราะว่าลูกค้า Gemini ก็กดดันมาเพราะว่าลูกค้าเอาเงินมาฝากสำหรับตัวโปรแกรม Gemini Earn ถูกต้องไหมแล้วทาง Gemini ก็เอาเงินลูกค้าเนี่ยเอาไปให้ Genesis ดูแลต่อแต่พอจะเอาเงินคืน Genesis มีปัญหาสภาพคล่องซะอย่างนั้นนะฮะสองพี่น้องคู่นี้ก็เลยไม่ยอมสิฮะก็ถือว่าต้องรอดูว่าจะลงเอยยังไงในวันที่แปด ที่กำลังจะถึงนี้นั่นเองนะแต่ก็ถือว่าถ้าเขาเอาเงิน สามจุดห้า นี้ คือสมมติถ้าคืนลูกค้าแล้วแล้วยังมีเหลืออยู่แล้วก็เอามาปิดรูรั่วหรือว่าปิดหนี้อะไรต่างๆเนี่ยก็น่าที่จะทำให้ มีเรื่องที่ดีกันได้บ้างนะครับเพื่อนๆอันนี้เราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือไม่นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมรับว่า หลายคนก็กังวลว่าเราจะ มีหน้ามีตาเป็นแบบคนคนนี้หรือเปล่านะฮะยิ้มแย้งๆอยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะว่า เป็นไปได้ไหมว่าทาง Genesis หรือว่า Digital Currency Group จะยื่นล้มละลายอะไรแบบนี้นะผมไม่รู้เลยเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลื่นลูกใหญ่ลูกยักษ์เหมือนกันที่หลายคนกังวลโลกคริปโตกังวลอยู่ในณขณะนี้นะครับซึ่งก็ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆก็หมายความว่าโดมิโน ตัวแล้วตัวเล่าตัวแล้วตัวเล่าลูน่า เอ่อ อะไรอะ Celsius Three Arrow Capital หรือว่าอีกหลายๆ crypto bank ล่าสุดก็เป็น เอฟ ที เอ็กซ์ ถูกต้องไหม แล้วก็ล่าสุดอันนี้ไม่รู้จะเป็น ดี ซี จี หรือเปล่าเนี่ย ก็จะล้มเป็นแบบโดมิโนแบบที่เราเห็นกันอยู่ในณขณะนี้ แต่ผมก็ยังมองโลกในแง่ดีบ้างว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ล้มล่ะ ถ้ามันไม่ล้มมันก็อาจจะเป็นโดมิโนที่ยืนแข็งได้แล้วก็ไม่ทำให้โดมิโนตัวถัดไปล้มอีกอะไรแบบนี้นะหรือว่าความโกลาหล การล้มแบบอย่างเงี้ยมันจะได้หยุดลงสักทีในกรณีที่ทาง Genesis ไม่ล้มนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะล้มหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ล้มอันนี้ก็ถือว่า น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันล้มก็คงจะแย่แต่ถ้าไม่ล้มอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีว่าน่าที่จะไม่มีแท่งแดงสิบแปดเมตรอีกแล้วหรือไม่อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปพิจารณาวิเคราะห์ข้อมูลกันต่อนะครับซึ่งในทวิตนี้คุณคริปโตคิงนะครับก็ได้บอกนะว่าทาง Digital Currency Group ก็ถ้าร่วงหรือว่าล้มละลายเนี่ยก็น่าจะเห็นในส่วนของตัว capitulation เนาะหรือว่า ตลาดยับยุยี่กราฟก็คือน่าที่จะมีแท่งแดงสิบแปดเมตรนั่นแหละนะครับแล้วก็ Big Investor หรือว่ารายใหญ่ต่างๆก็จะสูญเสีย เงินลงทุนใน industry นี้มากๆเลยนั่นแหละนะครับแล้วก็จะทำให้การฟื้นฟูของอุตสาหกรรมนี้น่าที่จะอีกสักพักหนึ่งหรือว่าพักใหญ่ๆเลยนั่นแหละเนาะเพราะว่ารายใหญ่เจ็บตัวนะก็ต้องยอมรับว่ารายย่อยๆอย่างเราๆอาจที่จะมีเงินมาดาตลาดไม่ค่อยเยอะนะครับซึ่งการพัมที่ผ่านมาเนี่ยส่วนหนึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของรายใหญ่ต่างๆด้วยนั่นแหละเนาะที่มีเงินเยอะแยะเงินถุงเงินถังเอามาอัดในโลกคริปโตจนทำให้มัน to the moon มากๆนะครับซึ่งถ้ารายใหญ่ที่อัดมาก่อนหน้านี้อ่วม เป็นไปได้ไหมว่าโอเคอาจได้ใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัวอีกสักระยะใหญ่ๆอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความมั่งคั่งมันก็จะถูกสร้าง จากความ พังพินาศนั่นแหละนะครับอันนี้เขาว่ามาแบบนี้นะคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับแต่ก็ วิกฤตก็มีโอกาสเสมอถูกต้องไหมเราจะสังเกตว่าคนรวยๆคนที่ success ในการลงทุนมากๆบางคนเขาก็ซื้อในช่วงที่เกิดวิกฤตห้าปีซื้อทีนึงเจ็ดปีซื้อทีนึงอะไรแบบนี้นะฮะก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆถูกต้องไหมก็ต้องเราดูกันว่าอนาคตมันจะเฉลยยังไงว่าคนที่อยู่กับตลาดคริปโตในณขณะนี้หรือว่าหลังจากนี้หรือว่าอยู่กับตลาดคริปโตในช่วงที่เป็น bear market เนี่ยจะร่ำรวยได้หรือไม่อันนี้ผมก็คงตอบไม่ได้นะครับ หรือว่าอาจที่จะ กล้าในวันที่คนอื่นเขากลัวแล้วจงหมดตัวในวันที่คนอื่นเขารอด <laughs> อะไรแบบนี้หรือไม่ผมยังจำคอมเมนต์นี้จากเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะฮะถือว่าฮาแล้วก็เจ็บจี๊ดอยู่เหมือนกันเนาะไม่รู้ว่าจะกล้าในวันที่คนอื่นเขากลัวแล้วจะหมดตัวในวันที่คนอื่นเขารอดหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Ethereum หรือว่า Altcoin กันบ้างนะครับก็ล่าสุดทาง Ethereum เตรียมที่จะอัปเกรดเชียงไฮ้เชียงไฮ้อัปเกรดนะครับในเดือนมีนาคมที่กำลังจะถึงนี้นะอีกเดือนกว่าๆสองเดือนประมาณนั้นนะครับก็ยังไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่ที่แน่นอนเนาะแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Ethereum ที่เอาไป stake เอาไว้อยู่เนี่ยสามารถที่จะถอนได้แล้วนะครับสำหรับคนที่ถอนสำหรับคนที่ฝากเอาไว้ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ช่วงเก่า ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็เลยได้ส่งผลให้หลายคนก็กังวลอยู่บ้างนะว่าเฮ้ย อีก สองสาม เดือนเนี้ยที่กำลังจะมีการอัปเกรดเนี่ยคนจะทำการเอา อี ที เอช ที่ฝากเอาไว้เมื่อเนิ่นนานเนี่ยที่ถอนไม่ได้ก่อนหน้านี้พอได้มาปุ๊บเนี่ยจะเอาไป เทขายในตลาดใน Open Market หรือไม่จะทำให้ราคาตกลงอีกหรือเปล่าอันนี้ผมก็คงจะตอบไม่ได้นะถ้าพูดกันตามตรงนะครับก็ไม่รู้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆแต่ก็ถือว่า สิ่งที่รู้หรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือ บริษัทที่ทำในเรื่องของการ เป็นนายหน้าแล้วกันเนาะหรือว่าช่วยเหลือในเรื่องของการ staking เนี่ยอย่าง Lido เออตอนนี้ก็ราคาปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆในขณะนี้เหมือนกันนะครับรวมถึงโปรเจกต์ที่ คล้ายๆ Lido หรือว่าทำในเรื่องของการ staking เนี่ยอย่างตัว อาร์ อาร์ แอล แล้วก็ Swiss เนี่ยหรือว่า ตัวเนี้ย Stakewise นะครับแล้วก็ทาง Rocket Pool ก็ถือว่า มีตัวเลขที่เพิ่มมากขึ้นนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับราคานะแต่หมายถึงว่าจำนวนคน stake อะไรแบบนี้นะครับก็ราคาต้องไปว่ากันอีกทีนึงนะแต่ก็ถือว่าโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องของการฝากเอาไป stake เนี่ยอย่าง Lido ก็ได้รับอันที่สองไปเต็มๆในช่วงนี้นะอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ย ทาง Messari ก็ได้พูดถึงนะว่า ratio สำหรับคนที่เอา อี ที เอช หรือว่าเอา Ethereum ไป stake เนี่ยถ้าเทียบกับตัวอื่นอย่าง บี เอ็น บี เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนถือ บี เอ็น บี อ่ะเอาไป stake ไว้เยอะมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี เอ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ Solana หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Ethereum นี่สีน้ำตาลน้ำตาลอันนี้นะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเนาะเป็นไปได้ไหมว่าการปลดล็อกในไม่อีกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ย จะทำให้ไอ้ตัวเลข staking ratio เนี่ยมันกลับขึ้นมาซึ่งถ้ามันกลับขึ้นมาก็หมายความว่าคนที่ถอนออกมาเขาไม่ได้ไปการเขาไม่ได้ไปทำการเทขายนั่นแหละโอเคส่วนหนึ่งก็มีการเทขายบ้างแต่อีกส่วนหนึ่งผมก็คิดว่าก็คงมีคนมองระยะยาวขึ้นไปอีกว่าอยากที่จะมา stake อยู่หรือว่ายังไม่ขายก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า staking ratio นี้จะ come back แล้วก็ขึ้นมาเทียบเท่ากับ proof of stake เจ้าอื่นๆได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะถ้าเราดูเจ้าอื่นที่เป็น proof of stake เนี่ย เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ Ethereum อยู่แค่ สิบสามามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ทางชิบะกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ Trading Volume พุ่งขึ้นไป เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนกันนะ ในขณะนี้นะครับ ก็ ไม่ได้แปลกใจอะไรนะ ส่วนหนึ่งผมคิดว่าก็เป็นในเรื่องของการที่บ้องเนาะ หรือว่าเหรียญที่เป็นมีมนั่นแหละนะ ที่อยู่บน Solana Ecosystem นะครับ หรือว่า Chain Solana ก็เกิดความคึกคักขึ้นมานะ หลายคนก็เก็งกันว่าเฮ้ยแบบนี้เหรียญมีมอื่นๆ เออ Dogecoin Shiba อะไรก็แล้วแต่ Inu ทั้งหลายเนี่ยมีโอกาสที่จะบูมเหมือนบ้องที่พุ่งขึ้นมาเป็นพันเปอร์เซ็นต์ ภายในไม่กี่วันก่อนนั้นนี่หรือไม่อะไรแบบนี้นะครับ หลายคนก็มองแบบนั้นนะ ซึ่งก็เราไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่านะ ผมไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนอะไรอยู่แล้วนะฮะ เราไม่รู้ว่าชิบะหรือว่ามีมอื่นมันจะขึ้นหรือเปล่ายังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วย แต่ในขณะนี้ Trading Volume มันพุ่งขึ้นไปเป็นเท่าตัวในขณะนี้นะครับ รวมถึงในเรื่องของตัวโบนเนาะที่เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่อยู่ใน Ecosystem ของชิบะเนี่ย คือชิบะจะมีอยู่สาม สามเหรียญถูกต้องไหมมีสามเหรียญย่อย มีชีฟมีโบน มีลิชซึ่งโบนเนี่ยก็ช่วงนี้คึกคักขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะนี้นะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็คนมองว่าการที่จะมาของชิบูเรียมหรือว่า layer สอง ที่กำลังจะมานั่นแหละนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่จริงๆนะครับ ก็ถือว่าเลื่อนมาค่อนข้างบ่อยเนาะ แล้วก็ ตัวชิบูเรียมที่เป็น layer สองที่หลายคนมองว่าน่าจะส่งผลให้มีการใช้งาน มีการ burn เหรียญชิปที่เยอะเนี่ย หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอ แต่ผมก็เห็นมีเพื่อนๆสมาชิกมาคอมเมนต์นะบอกว่าเกมของชิบะมันไม่สนุกอะไรแบบนี้ หรือว่ามันไม่ได้ขนาดนั้น เพื่อนๆคนไหนที่เล่นเกมชิบะ แล้วก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยก็ได้นะว่าเล่นแล้วเป็นยังไงมองยังไงกันบ้าง สนุกจริงไหมหรือว่ามีอนาคตจริงไหมสำหรับเกมที่เขาทำนะฮะ คอมเมนต์บอกกันมาได้นะ เพื่อนๆที่เข้ามาอ่านก็จะได้ข้อมูลได้ประโยชน์กันไปได้นั่นเองนะครับ รวมถึงนะครับผมผมมี ตัวกลุ่มไลน์นะสำหรับกลุ่มไลน์ที่เอาไว้แจ้งข้อมูลข่าวสารอัปเดตข่าวคริปโตนะครับลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ อะไรอะรหัสผ่านนะครับก็คือ รหัสผ่านนี้นะครับผมหกเจ็ดแปดเก้านะลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะรหัสผ่านคือหกเจ็ดแปดเก้าซึ่งรหัสผ่านเนี่ยผมจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมกลัว scam กลัว bot เข้ามามากๆนะครับผมก็เลยตั้งรหัสผ่านเอาไว้ซึ่งเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆยังไงถ้าใครมาดูคลิปวิดีโอนี้ทีหลังก็ไปคลิปวิดีโอล่าสุดแล้วกันแล้วก็ไปดูว่ารหัสผ่านมันคืออะไรนะแต่ในขณะนี้คือหกเจ็ดแปดเก้านะครับเพื่อนๆรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ตรงนี้ยังไงอย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้สามารถได้สั่งซื้อกาแฟให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทาง income เงินเดือนดีๆสำหรับทีมงาน Crypto Dog ทุกๆท่านในที่นี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ให้การ support รวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการดูในเรื่องของ Exclusive Content เนื้อหาพิเศษต่างๆเดือนละสี่ร้อยสิบบาทหรือว่าวันละสิบห้าบาทเท่านั้นก็ต้องขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งนะลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นเดียวกันกดตรงนี้นะครับผมรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดก็มีลิงก์จากทาง Bitget แล้วก็ Bybit ที่มี Proof of Reserve ทั้งสองเจ้านี้เนาะแล้วก็ฟรีในเรื่องของ Spot Trading ไม่เสียค่าธรรมเนียมในณขณะนี้นะ ลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ระวังลิงก์จาก Google หรือว่าลิงก์จากอีเมลนะ อาจจะเป็นลิงก์ scam นะครับ ถ้าเอาให้ถูกเนี่ยลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะ แล้วก็อย่างเช่นเคยนะ Exchange ทุกอย่างก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการเก็บ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะเป็นเหมือน เอฟ ที เอ็กซ์ หรือไม่ ถูกต้องไหมฮะ ยังไงก็ระมัดระวังความเสี่ยงกันเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครเก็บแล้วก็ถือยาวผมมองว่าก็ Hardware Wallet ถือว่าเป็นเรื่องนึงที่ดี ถูกต้องไหม แต่ถ้าเทรดอะไรต่างๆ เทรดฟิวเจอร์ อันนี้ก็จะต้องพึ่ง Exchange อยู่ในขณะนี้เนาะ ยังไงก็ระมัดระวังความเสี่ยงกันเอาไว้ด้วยนะครับ ไม่มีอะไรที่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในสิ่งที่เราเสียได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดียามเช้าวันนี้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ